ไม่ได้หรอกนะ มหาลัยเชียงเปน่ะเป็นมหาลัยหนึ่งในสองของโลกที่มีชื่อเสียง และมีผู้บ่มเพาะมากมายจากทั่วประเทศ และมีทั้งตระกูลใหญ่ๆที่ร่ำรวย ขอแค่สามเดือนเท่านั้น ฉันจะฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามนาย และหลังจากนั้นฉันจะฆ่านายซะ
ฟังแล้วน่าตกใจทีเดียว
มหาวิทยาลัยเชียงเป ที่นี่คือมหาลัยเชียงเป ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามา มีเพียงนักเรียนเท่านั้นที่สามารถเข้ามาได้ด้วยตัวเอง
แค่สามเดือนเท่านั้น จำไว้ให้ดีล่ะ
ในที่สุด ฉันก็มาถึงที่นี่แล้ว
เซียวเว่ย
นักศึกษาที่เข้ามาใหม่ เชิญทางนี้เลยจ้า เพื่อจัดหาหอพัก
นี่นายกินขนมด้วยกันไหม
ไม่เหรอ ขอบคุณ
ฉันชินหยางนะ นายชื่อว่าอะไรเหรอ
ชื่อของนายพอดีนี่ ฉันซูฮาน
ยินดีที่ได้รู้จักครับซูฮาน ได้เวลาหาหอพักแล้วเราไปต่อแถวกันเถอะครับเอ๊ะซูฮานแถวอยู่ตรงนี้นะนั่นนายจะไปไหนนะ
ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องเข้าแถวหรอกนะ
รากฐานระดับจิวบิน
การบ่มเพาะของเธอไม่เลวนี่
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่เห็นหรือยังไงวันนี้มันเป็นคิวของผมนะ
ที่นี่น่ะไม่มีกฎระเบียบแบบนั้นหรอกนะ มหาลัยเชียงเป เราจะเน้นความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญลำดับแรก
อีชิ ไม่ทราบว่าดูยังไงว่ามันแข็งแกร่งกว่าผมนะ รากฐานของผมอยู่ระดับแปดเลยนะการบ่มเพาะของผมก็อยู่ในช่วงแรกของการเล่นแร่แปรธาตุอีกด้วย
จ้าจ้ารากฐานและการบ่มเพาะของเธอน่ะไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเธอเข้ามหาลัยธรรมดาเธอก็เป็นอัจฉริยะ แต่สำหรับมหาลัยเชียงเปน่ะถือว่ายังไม่พอนะจ๊ะ ต่อให้อยู่ในช่วงกลางของการเล่นแร่แปรธาตุก็เถอะนะ เครื่องมือของฉันน่ะ วัดได้แค่ระดับเก้าเท่านั้น เพื่อนของเราคนนี้ ไม่ได้อยู่ในช่วงแรกของการเล่นแร่แปรธาตุแต่ว่าคุณสมบัติของเขาน่ะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ นายมีรากฐาน ที่สูงกว่าระดับเก้าใช่ไหม เป็นรากฐานที่หาได้ยากสำหรับนักศึกษาปีนี้จริงๆ
อะไรกันยังมีรากฐานที่สูงกว่าระดับเก้าอีกเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นมันก็คือรากฐานในตำนานไม่ใช่หรือยังไงกัน มหาลัยเชียงเปและเทียนเจียว เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงทั้งคู่ไม่แปลกหรอกที่จะมีคนเก่งๆมากมาย ฉันว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินกันตอนนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูรายชื่อกันทีหลัง
ซูฮานสินะ หอพักของเธออยู่โซนเอ เอาล่ะไปพักผ่อนได้แล้ว
ขอบคุณครับ ชีวิตก่อน แม้ว่าฉันจะไม่เคยเข้ามหาลัยเชียงเป แต่ฉันก็พอจะรู้มาบ้าง มหาลัยแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในความแข็งแกร่ง และต้องเคารพผู้ที่แข็งแกร่ง มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น จึงจะมีสิทธิพิเศษมากมาย
บ้านพักนักศึกษา
ไม่คิดเลยว่าหอพักโซนเอจะเป็นบ้านพักที่เอง แบบนี้ค่อยสะดวกขึ้นมาอีกหน่อย
ซูฮาน
หลงเอ๋อเทียน นายก็อยู่โซนเออย่างนั้นเหรอ อ๋อ คงจะเป็นเพราะคุณสมบัติสายเลือดเทพมังกรของนายนี่เอง ไม่น่าแปลกใจเลยฮะ
ฉันต้องขอบคุณนายที่ของขวัญฉันมาในจินซี่ดงเทียน ถ้าไม่ได้ของชิ้นนั้นฉันคงไม่ได้มาอยู่โซนเอ ว่าแต่นายพักอยู่หลังไหน
หนึ่งศูนย์เจ็ดนะ
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ฉันอยู่หนึ่งศูนย์หกนะ คาดไม่ถึงจริงๆเลยว่าเราจะได้เป็นเพื่อนบ้านกัน
หลงเอ๋อเทียนคุณสมบัติของนายพอที่จะเข้ามหาลัยเทียนเจียวไม่ใช่เหรอ และทำไมนายถึงเลือกเข้ามหาลัยเชียงเปล่ะ และดูเหมือนว่าดราก้อนไฟก็อยู่ที่นี่ด้วย
เรียกฉันว่าเสี่ยวซานก็ได้ เรียกฉันแต่หลงเอ๋อเทียนจนฉันจะลืมชื่อจริงอยู่แล้ว สาเหตุที่ฉันเข้ามหาลัยเชียงเป ไม่ใช่ว่าฉันบอกนายไม่ได้หรอกนะ แต่ฉันขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อนไว้เราสนิทกันมากกว่านี้แล้วฉันจะบอกเอง
ตระกูลมังกรสมกับเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของประเทศจีนจริงๆ ไม่ว่าฉันจะมาจากดินแดนสวรรค์ในอดีต แต่ว่าฉัน ก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตระกูลมังกรเลย หลงเอ๋อเทียนแห่งตระกูลมังกรดูเหมือนว่าจะมีความลับที่ซ่อนอยู่มากมาย นี่เจ้าแมว ที่นี่นะมีผู้บ่มเพาะระดับสูงมากมายเลยนะ อย่าเที่ยวเดินไปไหนมาไหนล่ะ ไม่อย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้ด้วยนะ
วางใจเถอะนะถ้ามีไก่ย่างแบบนี้ทุกวันฉันไม่ไปไหนหรอกนะ
นี่ฉันคิดถูกหรือคิดผิดที่พาแกออกมานะ ถามจริงแกทำอะไรได้บ้างนอกจากกินเนี่ย
จ้าเอ๋สวัสดีเพื่อนบ้าน นายเองเหรอซูฮอน
เสี่ยวซ่าน นี่นายเองก็อยู่โซนเอเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฉันอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดนะ ไม่คิดเลยว่าเราจะได้อยู่บ้านใกล้กันขนาดนี้
มันคงจะบังเอิญนะ ข้างกายฉันตอนนี้มีทั้งมังกรและก็เสือเลยสินะ ดูเหมือนว่าเจ้าอ้วน จะไม่ธรรมดาอย่างที่คิดซะแล้ว
อะไรเหรอเจ้าแมว เจ้าอยากกินขนมอย่างนั้นเหรอ อ๋อลองดูสิ นี่คือขนมของโปรดของฉันเลยนะเจ้าแมว
ของโปรดนายนี่อร่อยดีเนาะ เจ้าเป็นมนุษย์ที่ใจดีจริงๆเลย
มันอร่อยใช่ไหมล่ะ ได้ยินคำชมจากแมวแล้วรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ช่างเถอะ
นี่เจ้าอ้วน เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ คราวหน้าเอาขนมอร่อยๆมาอีกนะ
ได้สิ ได้สิ เพื่อนแมว ในที่สุด ฉันก็มีเพื่อนกับคนอื่นเขาสักที สัตว์เอ้ย น้ำตาจะไหล ถึงเจ้าจะเป็นแมว แต่เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะ